ສະບາຍດີຝັ່ງລາວແລ້ວກໍຝັ່ງໄທກັນໃໝ່ເນາະ ພົບກັບບ່າວນ້ອຍອີກຕາມເຄີຍ. ມື້ນີ້ກໍມີປະເດັນອີກແລ້ວເນາະ. ທຸກຄົນ ກໍປະເດັນເກົ່າຍັງບໍ່ແລ້ວເນາະ ປະເດັນໃໝ່ເຂົ້າມາອີກລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຄືໂຕນີ້ເລີຍ ຢູ່ເທິງໜ້າຈໍນີ້ເລີຍເນາະ ເຊິ່ງເພິ່ນກໍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ມາກພໍແລ້ວເນາະ ກໍບໍ່ສົມຄວນທີ່ຈະເວົ້າແບບນີ້ອอกມາ. ທຸກຄົນເຫັນແລ້ວຄືມັນເປັນພາບທີ່ບໍ່ດີເນາະ ສະທ້ອນໃຫ້ວ່າມີນິໄສທີ່ລ້າຫຼັງ ລ້າຫຼັງຫຼາຍທີ່ສຸດເນາະ. ຕอนนี้ມັນຍຸກໃດແລ້ວທ່ານ ມັນຍຸກໃດແລ້ວເນາະ ຄວນປ່ຽນແປງແນວຄິດແດ່ເນາະ ຊິມາເປັນແนວຄິດເກົ່າໆຢູ່ມັນບໍ່ໄດ້ ມັນຍຸກໃດແລ້ວເນາະ ຄວນຄິດເນາະ. ເຊິ່ງປະເດັນທີ່ເພິ່ນເວົ້າມານີ້ກະບໍ່ເປັນຕາຟັງເນາະທຸກຄົນ. ດຽວມາຟັງກັນເດີທຸກຄົນເດີ ຈະເອົາຂຶ້ນເທິງໜ້າຈໍນີ້ໃຫ້ ແລ້ວກະຊິແປໄທໃຫ້ພ້ອມເດີ. ລາວເຮົາບໍ່ພົ້ນດ້ອຍພັດທະນາກະບໍ່ເປັນຫຍັງເດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ປະເທດໄທເພິ່ນພົ້ນທຸກແລ້ວ ແຕ່ຍັງມີຄົນຂໍທານເຍອະແຍະ ມີຄົນໄຮ້ບ້ານ ບໍ່ມີເຮືອນຢູ່ ນອນໃຕ້ສະພານ ຫຼືວ່າຂົວ ຍາດກັນນອນທີ່ສະພານຫຼວງ ສາວບໍລິການທາງເພດຢືນລຽງແຖວ ຍາດກັນຂາຍບໍລິການຢູ່ພັດທະຍາ ແຖມຍັງຂ້າກັນຢູ່ທຸກມື້. ເພິ່ນວ່າຊີ້ ພີ່ນ້ອງລອງທຽບກັບລາວເບິ່ງດູ ມີແນວນັ້ນບໍ່? ຂໍບອກວ່າຢູ່ລາວສະບາຍຫາຍຫ່ວງ. ຄືທຳທ່າທີ່ຫົວເລາະເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ແນວຄິດແບບນີ້ກໍມີ. ນ້ອຍເອງກໍແບບຮູ້ສຶກແບບບໍ່ສະບາຍໃຈເນາະ ຕ້ອງຂໍໂທດກັບຄົນໄທຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນກໍອາຍຸຫຼາຍແລ້ວ ໜ້າຈະຄິດໄດ້ແລ້ວເນາະ. ເຊິ່ງກໍນ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເວົ້າແນວໃດກັບເພິ່ນເນາະ. ເຊິ່ງກໍມີທ່ານໜຶ່ງເນາະ ທີ່ເພິ່ນອອກມາຕອບໂຕ້ເນາະ ກໍຄືຊິເປັນຄົນໄທເນາະ ຂໍອະນຸຍາດເດີ. ເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າ ເຂົາວ່າເປັນລະດັບລັດຖະມົນຕີຂອງລາວ ແລ້ວໂພສແບບນີ້ ເຈົ້າມີຈຸດປະສົງໃດ? ຈາກນັ້ນກໍໜ້າຂອງໄອ້ລັດຖະມົນຕີລາວຄົນນີ້ ບັນທຶກໃນບັນຊີໜັງໝາຂີ້ເລື່ອນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຖ້າຮູ້ແລ້ວກໍຢ່າໄດ້ເສືອກ ຢ່າໄດ້ເສືອກມາຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອອັນໃດກັບປະເທດໄທອີກຕໍ່ໄປ. ຈຳໃສ່ກະໂຫຼກໂງ່ໆຂອງພວກມຶງດ້ວຍ ລວມເຖິງໄອ້ອາຈານທີ່ສອນເດັກລາວວ່າໃຫ້ທ້ວງພາກອີສານ. เห็นแล้ว เห็นแบบนี้ลาวคงไม่มีวันเจริญจนกว่าไอ้พวกล้าหลังตกยุคพวกนี้ตายไปหมดประเทศ เพราะไอ้ลาวพวกนี้มันเกินเยียวยา โอ้โห แรงมาก คือน้อยเองก็บ่อยากสิเว้าหลายเนาะ ก็คือเจ้าเป็นผู้ใหญ่พอแล้วเนาะ บ่สมควรที่จะมาแสดงพฤติกรรมเพื่อสร้างความแตกแยกระหว่างฝั่งลาวและกับฝั่งไทยเนาะ อันนี้บ่กวมรวมกับประเทศใดประเทศหนึ่ง บ่ว่าคนอยู่ในประเทศใดก็บ่ควรที่จะไปหมิ่นประมาท บ่ควรที่จะไปเยาะเย้ยเนาะ ไผก็มีสิทธิ์ฮักประเทศของตัวเองทั้งนั้นเนาะ ซึ่งน้อยเองก็รู้สึกแบบบ่โอเคกับคำเว้าของเพิ่นเนาะ ซึ่งว่ามันเป็นลักษณะที่เยาะเย้ยเนาะ บ่เป็นคำที่แนวคิดสร้างสรรค์สักเท่าใดเนาะ ตัวนี้ก็อยากให้เพิ่นออกมาขอโทษเนาะ ต่อคนไทย เพราะว่าพฤติกรรมและการกระทำเนาะ คำเว้าหยังต่างๆ ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่พอแล้วเนาะ เรื่องนี้ก็น้อยเองก็รู้สึกแบบบ่โอเคเนาะ กับคำเว้าเนาะ ซึ่งว่าประเทศลาวกับประเทศไทยนี่ มีวัฒนธรรมที่คล้ายคือกันเนาะ ก็บ่สมควรที่จะไปเว้าถึงเขาในเชิงที่มันบ่โอเคเนาะ ถ้าเปรียบเทียบเบิ่งแล้วประเทศลาวเฮานี่ก็มีคนทุกข์หลายเนาะ ท่านลองออกไปเบิ่งอยู่เขตนอกเบิ่งเนาะ ถ้าท่านเบิ่งคลิปนี้อยู่ ท่านลองออกไปสังเกตอยู่ในเขตนอก เขตชนบทเนาะ มีคนทุกข์คนยากคนจนอย่างมหาศาลเนาะ อยู่ลาวเฮานี่นะ ถือว่ามีหลายกว่าไทยเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ชีวิตของท่านอาจจะดีอยู่เนาะ อาจจะมีอยู่มีกินเพียงพออยู่ แต่คนลาว 7 ล้านคนฮู้บ่ว่า มันทุกข์ มันลำบาก มันลำบากหลาย ลองไปเปิดหูเปิดตาเบิ่งอยู่เขตนอกเนาะ เอาคำเว้าของเจ้าหั่นนะ ที่ไปเว้าให้ประเทศอื่นน่ะ เก็บมาพัฒนาตัวเอง และสร้างสาประเทศชาติ ประเทศลาวนี่ให้เจริญ และไปพัฒนาเล็กน้อย ไปพัฒนาองค์กรอย่างต่างๆ เพื่อเฮ็ดให้ประเทศหลุดพ้นออกจากความทุกข์ยาก อย่าคิดว่าลาวเฮานี่บ่จนเนาะ ไผจะจน ไผสิรวย ไผจะอยู่ในประเทศใด ก็แล้วแต่สิทธิของเขาเนาะ ประเทศเฮาก็ยังเอาตัวบ่รอดแล้ว อย่าไปเฮาให้ประเทศอื่น ให้เขาเจ้ามาล่าเฮาเลยเนาะ ซึ่งว่าเฮาก็เป็นประเทศที่อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงกันเนาะ ฮักแพงดีกว่าซังกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้อยเองก็เว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะ อยากขอโทษแท้ๆ จากคำเว้าหยังต่างๆ จากครูคนที่น้อยเฮ็ดคลิปไปเนาะ ก็บ่ควรที่จะไปเว้าเนาะ แบบนั้นเนาะ เดี๋ยวนี้มันยุคใดแล้ว มันบ่แม่นยุคไดโนเสาร์แล้วเนาะ ก็คือทุกคนเห็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับไผเนาะ เฮ็ดให้ตัวเองมีความสุข มีความสบายใจเนาะ ท่านก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เป็นผู้ใหญ่มากพอแล้ว จนสิเข้าโลงแล้วเนาะ บ่สมควรที่จะไปเว้าให้คนอื่นในเชิงที่เยาะเย้ยเนาะ ลงท้ายด้วยคำว่าหัวอีกเนาะ ก็ขอฝากไว้เพียงแต่ส่ำนี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็คือแบบบ่โอเคปานใดเนาะ อ่ะ บ๊ายบายเด้อทุกคน